อุดรธานีขาดแคลนน้ำอย่างหนักหลังอ่างเก็บน้ำสำคัญหลายแห่งแห้งขอด ทั้งนี้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุดรธานีได้ประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้งทั้งจังหวัด ยี่สิบ อำเภอแล้ว มี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตำบล หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเดือดร้อน พื้นที่เกษตรกรรมทั้งนาข้าวและพืชสวนได้รับความเสียหาย ระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำที่อยู่ในการดูแลของสำนักงานชลประทานจังหวัดอุดรธานีทั้ง สิบห้า แห่งที่มีความจุทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดแปดสามศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันนี้มีน้ำจุในอ่างเพียง หกสิบแปดจุดสามสองหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ ยี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าเกณฑ์กำหนดถึง สามสิบสองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกณฑ์กำหนดของน้ำในอ่างทั้ง สิบห้า แห่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหนึ่งแปดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ทั้งนี้หากฝนไม่ตกลงมาเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำในอ่าง ก็จะส่งผลทำให้ผลิตน้ำประปาที่จะไปใช้ในเมืองอาจขาดแคลนถึงขั้นวิกฤตได้